สามารถเพิ่มความเร็วได้นะครับ ถ้าผมอ่านช้าไป ดาบครองราชัน ตอนที่หก ขอขอบคุณเพจด้วยนะครับ สามารถไปอ่านก่อนใครที่เพจนะครับ พี่ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาที่พี่ฝึกฝนอยู่ เหล่าพรรคพวกต่างส่งเสียงเชียร์เกี่ยวกับสิ่งที่เย่หลางเกิดนิมิตของสวรรค์และโลก อย่าพูดถึงมันเลย แม้ว่าพระเจ้าจะมาพี่ของน้องจะชนะแน่นอน ไป พี่จะพาน้องออกไปเดินเล่น ผู้หญิงคนนี้แปลกมาก
ข้างนอกเมืองฉิง
นิมิตของสวรรค์และโลก ที่นี่แหละ ฉันเกลียดพี่ชาย ฉันไม่ใช่เด็กนะ ฉันเดินเองได้ ไร้สาระน่า ในใจพี่เธอก็ยังเป็นเด็กอยู่เสมอ ดูนั่น การแสดงของหลานซั่ว อัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ของเจียงกั่ว อันหลานสิว พี่ไปดูกัน
อันหลานซิว อัจฉริยะคนแรกของเจียงกั่วที่อายุน้อยที่สุด
อันหลานสิวเป็นนักเรียนคนแรกที่ได้รับเชิญจากคณบดีของวิของวิทยาลัยดังมู่ซิงเร็วที่สุดในบรรดารุ่นน้องของเจียงกั่วที่จะไปถึงระดับสวรรค์ ไม่มีใครเคยสู้เธอได้ ฉันคิดว่าเธอมาเพื่อเย่หลาง ที่นี่มีคนเยอะทำให้ฉันรู้สึกเหนื่อย ดินแดนที่ซ่อนอยู่ ลองคิดดูสิ เขาคือเย่หลางที่ดึงดูดนิมิตของสวรรค์และโลกใช่ไหม คุณเย่หลางมาสู้กับฉัน จะกลับมาอีกทำไม
อันหลานซิว ที่หลงทางในป่ามาสามวัน ดูเหมือนพี่สาวหน้าตาดีของเธอจะหลงทาง
ก็จบตอนที่หกไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย แล้วเจอกันในตอนที่เจ็ดเลย ต่อเนื่องเลย ดาบครองราชัน คุณเย่หลางมาสู้กับฉัน น้องสาวคุณจำคนผิดแล้ว แต่เราอยู่ในคฤหาสน์เย่ เราสามารถพาคุณไปหาเย่หลางได้ สาวน้อยคนนี้ต้องคิดเรื่องร้ายๆอยู่แน่ ไม่ว่าคุณจะเป็นเย่หลางหรือไม่ก็ตาม คุณมีคุณสมบัติครบถ้วนจะสู้กับฉัน คุณสามารถสู้ได้ แต่คุณต้องรอสองวัน คงไม่ได้ คุณไม่มีคุณสมบัติที่จะปล่อยให้ฉันรอ ดี ฉันไม่มีความสุขเลยที่ได้ยินคุณพูดแบบนั้น แตงกวาของฉัน คุณสามารถตัดผมด้วยแตงกวาได้ คุณเป็นนักดาบเหรอ ตามที่คาดหวัง ถึงจะพลาดแต่ผมของเธอก็ดูอ่อนนุ่ม ว้าว พี่สุดยอดมาก สำหรับนักดาบหนุ่มคนนี้ตาของฉันคงมืดบอด ขอถอนคำพูด คุณมีสิทธิ์ให้ฉันรอ น้องอัน นี่คือคฤหาสน์เย่ ตระกูลของคุณโชคดี คุณมีอัจฉริยะสองคนที่ทำให้เกิดนิมิตของสวรรค์และโลก ฮ่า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 การปรากฏตัวของคุณทำให้ตระกูลเย่เปล่งประกายจริงๆ แกสองคนมาทำอะไรที่นี่ ออกไป ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย จบตอนที่เจ็ดไปแล้ว ก็ต่อตอนที่แปดเลย ดาบครองราชัน ตอนที่แปด แกสองคนมาทำอะไรอยู่ที่นี่ ออกไป ไม่ใช่ธุระอะไรของแก พวกเขาคือ เย่ซวนคนนี้มีพรสวรรค์ปานกลาง มันแสร้งทำเป็นว่าจะไปเวทีแห่งชีวิตและความตาย ซึ่งทำให้ฉันหัวเราะ พรสวรรค์ปานกลาง คุณคือใคร ฮ่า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 นี่คือเย่หลางที่คุณกำลังตามหา เขาเป็นคนที่ถูกเลือก สาวสวยคนนี้กำลังมองที่ฉัน เมื่อเธอรู้ว่าเจ้าชายคนนี้มีอำนาจมากแค่ไหน เธอจะยอมแพ้ฉันในไม่ช้า เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ดินแดนไร้สาระราวกับภาพลวงตา เหมือนคุณกำลังล้อเล่นฉัน คุณหมายความว่าอย่างไร คุณไม่มีคุณสมบัติที่จะสู้กับฉัน งั้นลองรับหมัดของฉัน เย่หลาง เธอเป็นนักวิชาการระดับประเทศ คุณจะเข้าใจเจตนาของหอกตั้งแต่อายุยังน้อยได้อย่างไร ถ้าคุณไม่โจมตีฉัน ฉันจะมีความคิดที่ดีกว่านี้ ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะเป็นคนขี้ขลาด ไม่น่าแปลกใจที่คุณจะถูกสร้างขึ้นมาเป็นขยะ ก็จบตอนที่แปดไปแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ไปเจอตอนที่เก้าเลย ดาบครองราชัน ตอนที่เก้า ถ้าคุณไม่โจมตีฉัน ฉันจะมีความคิดที่ดีกว่านี้ ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะเป็นคนขี้ขลาด ไม่น่าแปลกใจที่คุณจะถูกสร้างขึ้นมาเป็นขยะ หืม เจ้าหน้าที่ระดับสูงของคฤหาสน์เย่เป็นมนุษย์หัวสมองหมูจริงๆ อีกสองวันข้าจะมาหาเจ้า เย่หลางเป็นอะไรไหม ถ้าคุณไม่ส่งเสียงดังอย่างกะทันหัน ฉันจะเตะผู้หญิงคนนั้นให้ดู ผู้อาวุโส คุณเห็นอันหลานซิว วันนี้คุณคิดอย่างไรกับเธอ โดยทั่วไปคุณและน้องสาวของคุณไม่ได้แย่ไปกว่าเธอ โดยเฉพาะน้องสาวของคุณ แต่นั่นก็ไม่สำคัญ คุณหมายถึงอะไร หลิงเอ๋อดีกว่าอันซิวหรือไม่ อย่าโน้มตัวเข้ามาใกล้ฉัน ฉันจะบอกคุณทีหลัง เพราะว่ามันจะไม่ดีกับคุณ ตอนนี้ความแข็งแกร่งของคุณเองนั้นสำคัญที่สุด คุณสามารถลองฝึกฝนทักษะดาบได้
ทักษะดาบเป็นทักษะการต่อสู้ชนิดหนึ่ง และระดับทักษะการต่อสู้ที่ดีที่สุดของตระกูลเย่มีแค่ระดับมนุษย์เท่านั้น ดาบกำหนดชีวิตและความตายไม่มีระดับ
ผู้อาวุโส ทำไมไม่มีระดับ ทักษะดาบนี่เป็นระดับสวรรค์หรืออันดับที่หยาบคายและความแข็งแกร่งของมันขึ้นอยู่กับความเชื่อของคุณในเคนโด้ ว้าว สุดยอดมากรุ่นพี่ ฉันรักคุณมาก อย่าเพิ่งดีใจเร็วเกินไป ต้องฝึกฝนให้มากขึ้น และพยายามที่จะใช้ทักษะดาบนี้ให้เร็วที่สุด ฉันเข้าใจแล้วรุ่นพี่ ในอีกสองวันฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง
สองวันต่อมา
พี่ชาย ผู้อาวุโสได้สร้างเวทีไว้ที่นี่ หลิงเอ๋อ พวกเขาต้องการใช้โอกาสนี่เพื่อแสดงความแข็งแกร่งของพวกเขาต่อโลกภายนอก ให้เกียรติแก่เย่หลาง ผู้อาวุโสมักจะลำเอียงเกินไปแล้ว ดูนั่นเร็ว ใช่เจ้าเมืองและพระสังฆราชตระกูลจางและพระสังฆราชตระกูลหลี่หรือไม่ ฉันไม่คิดเลยว่าพวกเขาจะมาดูการต่อสู้ครั้งนี้ ไปกันเถอะ เรามาดูกันดีกว่า ก็จบไปแล้วนะครับ ตอนที่เก้าก็เจอกันตอนที่สิบเลยนะครับ ดาบครองราชย์ตอนที่สิบ
พระสังฆราชตระกูลจาง จางลี่ เจียงเนี่ยง เจ้าเมืองฉิง ลี่ยู พระสังฆราชแห่งตระกูลลี
เป็นเกียรติมากสำหรับการมาของท่านเจ้าเมืองและผู้พิทักษ์ทั้งสอง โปรดมาที่โต๊ะสำหรับท่านทั้งสามและการต่อสู้จะเริ่มทันที มีใครบางคนกำลังมองฉัน ไอเซี่ย วันนี้เป็นโอกาสของคุณที่จะสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง อย่าวู่วาม ปล่อยให้มันไปสักพัก โอเค ปล่อยให้มันมีชีวิตอยู่อีกหน่อย วันนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมมือเป็นสักขีพยานในเวทีชีวิตและความตาย ระหว่างลูกพี่ลูกน้องของตระกูลเย่ เย่ซวน และเย่หลาง เย่ซวน คนนี้มีอารมณ์ดีและมีความกล้าหาญ เป็นสิ่งที่ดีไม่น่าแปลกใจที่ลูกศิษย์ภายใต้ตระกูลจางของฉันต้องสูญเสียนับไม่ถ้วน น่าเสียดายที่ตระกูลเย่ไม่สามารถทนต่อเขาได้ หากเพียงแต่เขาเกิดมาในตระกูลหลี่ของฉัน สายตาของเย่เจียฟู่นั้นแคบลง มีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถทำเรื่องโง่ๆเช่นการปราบปรามอัจฉริยะได้ เมื่ออยู่บนเวทีแห่งชีวิตและความตาย ความตายเท่านั้นที่จะจบเรื่องนี้ ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้แทรกแซงการต่อสู้จะเริ่มขึ้นแล้ว เย่ซวน วันนี้จะเป็นวันที่แก อุ้ม ก็จบตอนที่สิบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ก็ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับ ผมทำสิบ ทำประมาณห้าตอนเหนื่อยจริงๆ ยังไงก็ขอให้ได้สองร้อยซับเร็วๆนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า